นี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้ทรงพระดำเนินนะคะ ออกจากโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิค่ะเพื่อที่จะ เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรนะคะ ชาวไทยเชื้อสายจีนและประสบกนิกรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จค่ะ
นะครับแล้วก็ทรงเลี้ยวขวา เข้าสู่ถนนเยาวราชแล้วนะครับ เป็นภาพที่น่าประทับใจนะครับที่ทั้งสองพระองค์ไม่ทรงเห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเนาะลงมา ทรงพระดำเนินอย่างนี้ใกล้ชิดประชาชนอย่างนี้เป็นครั้งแรกนะครับในแผ่นดินนี้เนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับผม
แล้วก็เปิดโอกาสให้ประสบกนิกรนะคะอยู่ได้ทั้งสองฝั่ง
ครับทั้งไทยทั้งจีนเนาะ
ทางเท้าทั้ง ตลอดถนนค่ะ
เนี่ยทั้งไทยทั้งจีนแล้ววันนั้นอาจารย์วิโรจน์ไป อบรม จิตอาสามีฝรั่งมาเป็นจิตอาสาด้วย50-60 คนล้วนเป็นนักศึกษานักเรียน
ประสบกนิกรที่มาเฝ้ารับพระทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จขณะนี้เป็นระยะทางประมาณ700 เมตรนะคะ
เส้นทางทรงพระดำเนินอันนี้ก็คือกลางวันนั้นก็จะเป็นไปตามกระแสรถวิ่งนะครับก็คือวันเวนั่นเองและเดี๋ยวก็จะเสด็จผ่าน แยกแรกตรงนั้นชาวเยาวราชเรียกว่าสี่แยก เฉลิมบุรี เพราะโบราณกาลตรงนั้นเนี่ยมีโรงหนังเฉลิมบุรี และโรงหนังเฉลิมบุรีนั้นรื้อไปแล้ว แล้วก่อนจะเป็นโรงหนังเฉลิมบุรีตรงนั้นก็คือโรงหนังสิงคโปร์ แล้วก็เป็นลอดช่องเจ้ามันอยู่ตรงนั้นจึงเรียกลอดช่องเจ้านั้นว่า
ตอนนี้ ยังมีอยู่นะคะ
ลอดช่องสิงคโปร์นะครับ
ค่ะ
อาจารย์ว่าไปฟังมาสองหูเต็มๆเลยนะครับคนจีนในเยาวราชต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าพระบารมีของพระองค์เนี่ยล้นฟ้าล้นแผ่นดินจริงๆวันนี้ฟ้าเป็นใจฟ้านี่อากาศเย็นนะครับอากาศเย็น
นี่ค่ะเห็นภาพป้ายเฉลิมบุรีนะคะเป็นสี่แยกแรกที่ตัดกันนะคะ
ครับ ครับ
ระหว่างถนนเยาวราชกับ
เจริญยังค่ะคือจะเป็นทางที่จะทะลุไปทางเจริญกรุง
ค่ะ
ทะลุไปก็ไปเป็นแยกหมอมีขณะนี้กำลังทรงพระดำเนินกำลังจะผ่านแลนด์มาร์คของกรุงเทพมหานครนะครับแลนด์มาร์คนั้นก็คือตึก7ชั้น ในยุคของล้นเกล้ารัชกาลที่6ตึก7ชั้นนี้ในกำลังนี่ค่ะตึก7ชั้นในจอนะครับเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย
และในวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่สำคัญนะคะ
ครับ นี่แหละค่ะอันนี้กำลังจะผ่านสี่แยก แปลงนามแยกตรงนี้ครับแยกแปลงนามทางซ้ายมือก็เรียกว่า เป็นเทียนกัวเทียนเทียนกัวเทียนเมื่อก่อนจะเป็นโรงหนังนะครับเป็นโรงหนังคำว่าเทียนกัวเทียนภาษาไทยจีว่าทีกัวที
ค่ะ
หรือว่าภาษาจีนกลางว่าเทียนไหวเทียนเป็นกลอนนะครับว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือคนยังมีคนนะครับ
อืม
และผู้ที่เหนือคนเหนือคนก็คือพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะครับเทียนกัวเทียนแล้วตรงเทียนกัวเทียนเนี่ยเลี้ยวเข้าไปนะครับก็ยังมีร้านซาลาเปาไทยแปะอาจารย์รู้นะกินตั้งแต่เด็กเลย
อืม
สมัยก่อนบาทหนึ่งขนมจีบ3ลูก
อืม
เดี๋ยวนี้ลูกหนึ่งหลายหลายบาท
ก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
เสด็จทรงพระดำเนินผ่านแยก แปลงนามแล้วนะครับก็กำลังจะผ่านหน้าบ้านอาจารย์วิโรจน์เลยนะครับผม
ค่ะเราจะได้เห็นร้านรวงที่อยู่ข้างทางด้วยนะคะบางร้านก็ยังคงเปิดทำการเป็นปกตินะคะ
ครับช่วงนี้ที่กำลังเสด็จพระดำเนินอยู่นะครับในปี 2485 น้ำท่วมกรุงเทพครั้งใหญ่
อืม
เยาวราชก็ท่วมตรงนี้แหละค่ะตรงที่เนี่ยเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้แหละค่ะจะเป็นช่วงที่สูงที่สุดของถนนเยาวราชคุณแม่เล่าว่าจะพายเรือมาจากโอเดียนทางด้านนะฮะพอพายเรือมาใครก็ตามจะผ่านตรงเนี้ยจะต้องลงจากเรือแล้วก็เข็นไปเพราะมันสูงนะครับก็ต้องเข็นผ่านช่วงนี้ผ่านช่วงตลาดเก่าไป
เป็นท้องมังกรช่วงที่อาจารย์อยู่
นี่แหละ
นะคะ
ว่ามังกรทานจนแบบท้องพุยใช่ไหม
อ๋อก็เลยเป็นช่วงที่สูงที่สุด
ก็ สูงที่สุดจนนั้นช่วงผ่านช่วงเดียวตลาดเก่าไปแล้วถึงจะได้ขึ้นเรือและแจวต่อนะครับ
ที่ ค่ะ อืม
นี่แหละตรงนี้แหละหน้าบ้านอาจารย์วิโรจน์เลยและตรงนี้แหละก็จะเป็นบ้านของอากูไพบูลย์
ค่ะ
แกมีด้วยตรงนี้แหละก็จะมีก๋วยจั๊บร้านหนึ่งของตีอ้วนอาจารย์ว่ากินสมัยก่อนชามละ50 ตังค์ <laughs> อาจารย์ว่าก็กินตั้งแต่สมัยที่ทองบาทละ400แล้วก็คุณแม่ยังเล่านะทองสมัยก่อนคุณแม่เนี่ยบาทละ4 บาท แล้วก็มาถึงอาจารย์วิโรจน์บาทละ400แล้วก็โดดขึ้นไปบาทละ4,000 เดี๋ยวนี้โอ้ยทองดิ้นขึ้นดิ้นลง
อืม อืม
20,000ใช่ไหมฮะ อยู่ระหว่างนี้นะครับ
นอกจากที่ถนนเยาวราชนี้นะคะจะมี ตัวอาคารที่เป็นอาคาร7ชั้นเป็นอาคารแรกที่สูงที่สุดมีลิฟต์ตัวแรก
ตัวแรกของประเทศไทย
นะคะในของประเทศไทยแล้วก็ยังเป็นธนาคารมีธนาคารแห่งแรกด้วยไหมคะ
ไม่ใช่ตรงนั้น
ของคนไทย
ตรงนั้นจะเป
มีห้างสรรพสินค้าด้วย
็นโรงแรม
ค่ะ
ตึกนี้ก็เป็นโรงแรมแต่เดิม
ค่ะ
อ๋อตรงนี้แวะเลยนี่เลยจะแวะที่ร้านขายทองของท่านจิตติแล้วนี่แหละ
อืม
จินหัวเฮงนะคะ
ปัจจุบันชื่อจิงหัวเฮง
อ๋อต้องออกเป็นสำเนียงนั้น
สมัยอาจารย์เรียกเด็กๆเรียกว่าตังจิงเฮง
ค่ะ
ตัง ท่านจิตติเนี่ยเป็นน้องคนที่8นะครับเดิมทีร้านเนี่ยจะเป็นของพี่ชายคนที่3 นั่นแหละตังจิงเฮงปัจจุบันมาเป็นจิงหัวเฮงนะครับ
อืมค่ะก็
แล้วท่านจิตติเนี่ยเป็นนายกสมาคมของสมาคมทองคำแห่งประเทศไทยด้วย ทุกวันนี้ยังดำรงตำแหน่งนี้อยู่นะครับ
ค่ะแล้วก็ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการหอการค้าไทยจีน
ทางด้าน
ครับผมครับผมสองตำแหน่ง
ค่ะซึ่งร้านทองจินหัวเฮงนั้นนะคะก็ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทองคำแท่ง12นักษัตริย์นะคะ
ครับผม ซึ่งปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีชวดของปีหนูจะเป็นปีมหามงคลนะครับหนึ่งรอบนักษัตรคือ12ปี แล้วปีหน้าก็จะเป็นเริ่มรอบนักษัตรปีแรกและขณะนี้คือปีหนูคือ
ปีชวด
สุดท้ายของขณะนี้คือกุล
เป็นชวด
ขณะนี้กุลอยู่กุลก็คือสุดท้ายของนักษัตรแล้วก็หนูหรือว่าชวดก็เป็นเริ่มต้นของนักษัตรเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวของเรากับพระราชินีเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยกำลังจะส่งเก่าและรับใหม่นะครับว่าจะต้องจักรีวงศ์ต้องเจริญไปอีกหลายๆรอบนักษัตรนะครับผม
เวลาที่จะซื้อทองเขามีคำถามว่าทำไมจะต้องเป็นทองคำที่เยาวราชด้วยทำไมถึงกลายเป็นถนนสายทองคำไปได้คะ
โบราณกาลก็มีอยู่แล้วนะครับ พอตอนหลังเนี่ยก็ มากขึ้นแล้วก็สมัยก่อนเนี่ย ร้านทองไม่มาลังมาเลืองแบบไหน ปัจจุบันมีนีออนเอ่ยมีอะไรเอ่ยเลยมาลังมาเลืองเลยกลายเป็น signature ของมหานครกรุงเทพมหานครไปว่าเป็นถนนทองคำ